สบายดีพี่น้อง
เออ
มื้อนี้งัวแม่ย่าออกลูกเนาะจ้าพี่น้อง
บ่ เป่าหัวหน่อยย่านหมามันกัดมัน
มันคลอดลูก แม่ย่าเพิ่นก็ได้น้องงัวมาเพิ่นก็สิอ่อมเนาะจ้าเนาะ
อือ ตรงมันแลนหันมันยังไล่กัดอยู่ สวัสดีจ้า เอฟ ซี เอฟ ซี น้องนา วันนี้แม่จะอ่อมน้องวัว
งัวออกลูกพี่น้อง
วัวออกลูก สิอ่อมน้องวัว
ได้ได้ตัวผู้หรือตัวแม่จ้ะ
ได้ตัวผู้ได้ตัวผู้จ้าได้ตัวผู้
ออกคักมันเป็นอีหยัง
เอามันบ่ทันหอดกำหนดมัน เออเอาไปปลูกพอดีเลย พอยังไปลกเอาเฮียน
ซื้อไปแต่บ้านเฮาก็ได้สบู่แฟบ
แม่ไปไกลมาได้เด้น่ะ มันสิส้นแม่ แต่พออือ เห็น
มันน้องใหญ่กี่น้องมันได้โตเถิกติ
น้อง ในตัวทึกบักทึก บักพระบักอันคุ้มทรัพย์ ออกหารุ่นใส่มาบักคุ้มเงิน คุ้มทองบักพันล้าน
เหลือจักโตแม่
นี่ตาถูสิย่างสาม
ยังสามที่สิออก
ย่างสามตัวว่าท่านได้คลอดท่านได้โตลูกท่านได้ออก
โอ้ยคือสิได้กินแต่น้องงัวแท้ปีนี้
บักเขี้ยวกับอันนั้นอยู่
สิไปพร้อมไหมช่วงอีเหมยมันสิไปเอาฝุ่นเมียน
เออจังว่าถาเถาส่วงว่าเถาส่วงถาเอาออมน้องงัวจักก่อน เอามือน่ะมันเปียกเดี๋ยวนี้ข่อยก้นไว้ตัวก็ว่าก้นไว้อีเหมยก็น่าว่าซั่น
แม่แม่ออมใส่อิหยังแม่
ใส่ผักอีเลิศใส่หอมนี่นะ หัวหอมผักซี่ผักซี่ลาว
อ๋อ
ใส่ตะไคร้ ผู้ลางคนก็เคยกินผู้ลางคนก็บ่เคยกินเนาะ ออมน้องงัวก็ได้
น้องน้องน้องงัวกินแต่น้องกินได้แต่น้องงัวแม่นบ่แม่
อืม
น้องควายกินได้บ่
ได้เบิดน้องหมูเพิ่นยังกินเลย น้องหมูก็กินได้ นี่นะ
หลายเนาะได้หลายเติบ
อืมได้หลายอยู่
แบ่งพี่แบ่งน้อง
แบ่งพี่แบ่งน้องผู้ละซ้อนสองซ้อนสองถ้วยสามถ้วยไปซั่นล่ะ อันนี้จงไว้ให้ปูล้านเพิ่น
แต่หนูบ่กินดอก
เอาคือบ่ซีมเบิ่ง แซ่บเด้น่า สิเอาไว้บักหลาอยู่นี่ บ่ต้องออมให้บักอันดา มันออมอยู่ดอก ใส่พริก ไปซื้อบักพริกมาตำบ่ทันได้มันหอมบ่ทันฮ้อนฮ้อนหม้อเดือดแล้วก็จังสิใส่ผักนะลูกให้มันฮ้อนก่อนจังมาใส่ ผงชูรสอิหยังแม่ใส่เรียบร้อยเบิดแล้วอืมใส่เบิดแล้วฮะ
ปลาแดก
ข่อยบ่ฟ้าวบ่ได้ไปดึงผู้ใดข่อยจ้างแต่พี่น้อง
น้าบ่กินน่องวัวเนาะพี่น้องน้าก็เลยสิทอดหมูกินจ้าพี่น้อง
เรามักกิน
บ่เคยกินก็เลยบ่กินจ้า
ใส่ผักหอม ผักอีเลิศ
เดี๋ยวไปมุดสวนเขาฟังแล้วมันจะเขาก็จะน้ำมาแร่มันยากเปียกแดดแดดแดดเจ้าคำ
แบ่งพี่แบ่งน้องเพิ่นนำจ้ะ
สู้จักว่าคำ ร่วงจักว่าเบิดแดดคำเหรอ
อืมฮ้อนได้หมู่บ้านนะอย่าพวงเนาะ
มาหลายมือแล้วจังว่าว่าแต่มันเขาสิสุกดีว่าซั่นดอก น้ำหมอกสิแห้ง
อั่น ให้ไปให้พี่น้องบ่แม่
แม่นยายพี่ยายน้องเพิ่นกินนำ
อาบน้ำออก
แบ่งกันกิน
หัวนั่น รักษาดีๆหัวเป็นสาว มันจังหอม
ผู้ละเล็กละน้อย
อืม เป็นจั่งซั้นต่อประเพณีบ้านเรา ต้องยายพี่ยายน้องกิน งัวจั่งแพต่อเพิ่นว่า ให้ย่าพวงกับย่าสวงกับย่าผ่องก่อน ม่วนอยู่บ้านจั่ง
สบายดีพี่น้อง มาพบกับหน้าอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้หน้ากะ มาอยู่หน้าเนาะจ้าเนาะอัน สิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวหน่อยเนาะจ้าเนาะ งัวหน่อยของแม่ที่ว่าหน้าว่ามันสิออกลูกมันสิคลอดลูกมันกะออกกันหมดออกกันเนาะพี่น้องออกมื้อวานนี่จ้า ออกตอนประมาณสองทุ่มแม่ว่า ที่หน้าเอา ที่แม่เพิ่นเอาน้องงัวเขาไปเฮ็ดอยู่บ้าน ที่หน้าไทยพี่น้องเบิ่งนั่นล่ะจ้าหน้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งดูกมันเนาะพี่น้องเนาะ ได้ตัวผู้จ้าพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยจ้า แดดฮ้อนแห้งพี่น้อง แดดบ่ายสามเนาะพี่น้อง นี่ละจ้าพี่น้อง อันได้โตผูเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็ซื้อไว้อิหยังก็นอเมละตังให้ น้ำโศกบ่ อิหยังก็น้ำโศกคือขุมโศกบ่ หน้าก็บ่ค่ะบ่กล้าเข้าใกล้มันเนาะพี่น้องย่านมันซนนี่ละจ้าเหลืออีกสามตัวบ่ทันได้ออกเนาะจ้าพี่น้อง แม่ไปใส่พ่อ แม่ก็เลี้ยงเป็ด น้ำจ้ะพี่น้อง พอได้ไข่มันมากินเพิ่นว่า แต่เป็ดมีหาตัวแต่ว่าได้ไข่ได้หลายได้เก็บซุมื้อ มื้อเช้านี่เพิ่นก็เอาไปให้หน้าประมาณสิบกว่าหน่วยพุ่น แต่ว่าก็บ่ค่อยมีคนกินเนาะไข่เป็ด ก็เอาไปขาย ขายทั้งไข่เป็ดไข่ไก่อยู่ร้าน นี่ก็สิเป็นบ่อกบแม่ย่าเนาะพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันกบแม่เพิ่นก็ขายโลละร้อยยี่สิบจ้าพี่น้อง ข้าว แม่เพิ่นไปเกี่ยวเอาแต่ เอาแต่ห่วงมันเนาะพี่น้อง ข้าวบางให้มันเกิดบ่ มันเกิดบ่ซ้ำกันแม่แล้วก็เลยเกี่ยวเอาแต่ห่วงมัน
เขามองปลาอยู่บ่
เขาโมเขาบอนที่พ่อเลี้ยงปลานะบ่พ่อ
อืมเขาอันนั้นเลย
โอ้
เกี่ยวไว้
เขามันเกิดเองนะบ่
อืม
ก็เลยเกี่ยวห่วงมันก็ หลายอยู่เด้เนาะ
หลาย
หมากมันก็หลายอยู่ มันเกิดเอาเองบอนที่เพิ่นเลี้ยงปลาบ่เลี้ยงปลาแล้วพี่น้อง
เกี่ยวไว้ให้ไก่ แต่มันแข็ง
มันพ่อเกี่ยวแล้วสมบ่พ่อ
นี่เหรอ มันมันจมลงน้ำไหม
อืม
ตากินมาที่นี่
ก็เลยเสียดายมัน
โอ้ยเสียดายเฮ็ดไว้ให้ไก่ ไปสีลงมันสีอ่อนเลย
สีไว้ให้ไก่กินให้เป็ดกิน
เขาเหี้ยโอ้ย
เขาอีหยังก็
เขาเหี้ย
เขาเหี้ย
เกิดเอาเองนะ
เกิดเอาเอง
งามเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อย
อุ้มดาไปช้างเลย
สวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยเร็วๆ
<laughs>
อันดาก็อาบน้ำแล้วก็นอนกินนมอยู่เถียงนาเนาะพี่น้องลมเย็นดี ตื่นแล้วก็มาแล่นเล่นแม่ก็สิพ่อเกี่ยวล่ะพี่น้องแต่ว่าเขาล่มล่ม
เขาแม่
วันเสาร์นี่ล่ะสิลงมือเกี่ยวเขาก็สุกแล้ว อันดาอย่าไปมาทางนี้ขึ้นมาเร็วๆ ขึ้นมามาเดินตรงนี้
เดี๋ยวไปหา
มาทางนี้ มันไปไม่ได้ทางนั้นอ่ะมา เขาแม่กะกะพ่อเกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องมันเหลืองแล้ว วันเสาร์กะสิลงมือเกี่ยวแล้วแม่เพิ่นว่า ไปฉีดวัคซีนซะก่อนวัคซีนเข็มที่สองเนาะหมอนัดวันที่แปดพร้อมกับหน้านี่ล่ะไปฉีดแล้ววันเสาร์กะจังสิลงมือเกี่ยวแม่ว่า แต่ว่าเขาก็ล่มหลายอยู่พี่น้อง นะ บรรยากาศดี โอ้ ข้าวล้มหลายคักพี่น้องเบิ่งแหน่ นะเธอขายให้ฉันหน่อย
พาไว้เครื่องนึงให้เอาออกมาเอาด้วยนะเด้อ เอาไปเฮ็ดเอาแม่สิเฮ็ดเครื่องนึง เฮ็ด
แม่เฮ็ดหยังกิน
เฮ็ดไก่ ต้มไก่
ต้มไก่บ่แม่
แม่จักสิโกงมันสิปิ้งแต่ว่าสิแบ่งไว้ให้เครื่องนึงแม่สิเอา อืม โอ้ยลูกกู
โอ้ยมันขาดอยู่เสาพุ่น
ซาซาเล้งนี่นะ
แม่น่ะบ่ปาดคอมัน
น้าก็เข้ามาฮอดในบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ค่ำแล้วเนาะจ้าเนาะสี่ห้าโมงแล้วน้าก็สิไปเฮ็ดอ่าแนวกินกินแลงเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งจ้ามื้อนี้น้าก็ได้ ทอดหมูนั่นล่ะจ้า ได้หมูมาแต่ตลาดมื้อวานนี้มาเฮ็ดหมูแดดเดียวก็เลยสิเอามาทอดกินแลงจ้าพี่น้อง แม่เพิ่นเฮ็ด ต้มไก่แม่เพิ่นบอกว่าให้แบ่งเอาไปกินน้าก็เลยว่าบ่เอาหรอกว่าซั่นมีหมูอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งอ่าน้าเฮ็ดกับข้าวเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หมูมาแต่ตลาดจ้าพี่น้อง ก็เลยเอามาเฮ็ดหมูแดดเดียวตากแดด ไว้ท่าทอดกินเนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิเอามาทอด กินกับ แจ่วปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันร้อนแล้วก็เอาลงไปทอดเลยจ้า ทอดหมูสุกแล้วน้าก็สิมาตำแจ่วปลาแดกเนาะพี่น้อง เอาบักพริก หัวหอม ไปจี่แล้วเนาะพี่น้อง ก็เอาบักเขือเทศ กระเทียม กับต้นหอมไป จี่ใส่ไฟเนาะพี่น้องเนาะ น้าบ่ได้ดังไฟบ่ได้ก่อไฟก็ ขางใส่ เตาแก๊สเลยเนาะพี่น้องเนาะ กะว่ามันสุกนั่นล่ะจ้า ก็พลิกไปพลิกมา เตาแก๊สอันนี้ก็ดีคือกัน ก็ย่างได้คือกันจ้าพี่น้อง ย่างสุกแล้วก็เอาออกมาแล้วก็เอาไปล้างเนาะพี่น้องเนาะ ล้างให้ไอ้ที่ดำดำมันออกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มา นาก็มาส่ายข้าวเนาะจ้า กับข้าวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็สิมีอ่อมน้องวัวมื้อเช้านี้เนาะจ้าพี่น้อง บ่ทันได้เบิด ทอดหมูแล้วก็แจ่วปลาแดกเนาะที่นาตำนั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
หน้าก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า
เอาคู่
เอ่อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาคู่บ่ให้
ให้ช่องสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้หน้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้า หน้าก็สิไปกินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อจ้า บ๊ายบาย